รายการรอบรู้คู่พัฒนากับอบจ.สมุทรสาคร คุณผู้ชมทราบกันหรือไม่ครับว่าการใช้ป้ายทะเบียนรถยนต์ของจังหวัดสมุทรสาครนั้นให้ประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาครบ้าง
ภาษีที่ได้จากการใช้ทะเบียนรถสมุทรสาครนะครับถ้าเราได้ภาษีมากขึ้นนะครับเราก็จะมีงบประมาณในการไปพัฒนาจังหวัดมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับสาธารณูปโภคนะครับถนนหนทางนะครับการศึกษานะครับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับตลอดจนไปถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาครนะครับ
เห็นไหมครับถ้าพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครทุกคนร่วมมือร่วมใจกันใช้ป้ายทะเบียนรถยนต์สมุทรสาครรับรองว่าภาษีป้ายทะเบียนรถยนต์ที่เก็บมาได้นั้นจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการพัฒนาจังหวัดสมุทรสาครของเราแน่นอนครับ สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร รายการรอบรู้คู่พัฒนากับอบจ.สมุทรสาคร
สวัสดีค่ะแม่ ว่าไงคะ น้อยหน่าไม่อยากไปเลยอะค่ะแม่ ให้พี่นิกไปแทนได้ไหมอะคะ ไปขนส่งทีไรอะเสียภาษีต้องใช้เวลานานมากเลยอะค่ะ
คุณน้อยหนาครับคุณน้อยหนาคงต้องลบภาพเดิมๆออกไปแล้วล่ะครับ เพราะสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรสาครเน้นการบริการและอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับประชาชนเมื่อมาจดทะเบียนป้ายชำระภาษีหากประชาชนมีปัญหาสงสัยก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้อย่างสะดวกสบายไม่ต้องเดินทางไกลเพราะสำนักงานขนส่งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครอยู่แล้วใกล้แค่นี้เองนะครับ
แม่คะแม่คะ เดี๋ยวน้อยหน่าจัดการให้แม่ก็ได้ค่ะ เรื่องจิบจิบเท่านี้เอง น้อยหน่าทำให้แม่ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร รายการรอบรู้คู่พัฒนากับอบจ.สมุทรสาคร
อืม รุ่นนี้ก็ดีนะ ป้ายทะเบียนยังกรุงเทพอีกด้วย เผื่อเราอยากขายรถก็จะได้ขายได้ง่ายๆไง
เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับคุณน้อยหนาการซื้อขายรถนั้นเต็นท์รถหรือผู้รับซื้อจะประเมินจากสภาพรถมากกว่าป้ายทะเบียนนะครับถ้ารถสภาพดีก็จะซื้อขายง่ายและถ้าจดป้ายทะเบียนในจังหวัดสมุทรสาครยิ่งทำให้สะดวกและประหยัดมากขึ้นกว่าเดิมเพราะอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนี่เองไงครับ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ สมุทรสาครบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้ทะเล ใครๆก็เรียกว่าเมืองสนิมดุ แล้วอย่างนี้รถเราจะมีอายุการใช้งานได้นานขนาดไหนคะ
รถทุกคันเมื่อใช้ไปนานๆก็สามารถเป็นสนิมได้เหมือนกันนะครับเพราะถูกสร้างจากวัสดุที่ทำมาจากเหล็กดังนั้นอายุการใช้งานหรือการเกิดสนิมนั้นจะขึ้นอยู่กับการหมั่นดูแลรักษารถของคุณน้อยหนาเองไงล่ะครับ
จริงเหรอคะเนี่ย ถ้าอย่างนี้น้อยหน่าต้องเลือกดูใหม่แล้วล่ะค่ะ
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร รายการรอบรู้คู่พัฒนากับอบจ.สมุทรสาคร คุณผู้ชมครับ จังหวัดสมุทรสาครของเรานั้นมีความเจริญก้าวหน้าไม่น้อยไปกว่าจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยเลยนะครับ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่สร้างความสุขกายสบายใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครได้เป็นอย่างมาก เพราะอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม ก็เป็นเพราะภาษีในการใช้ทะเบียนรถยนต์ของพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครทุกคนนั่นเองไงล่ะครับ ซึ่งถ้าเจ้าของรถทุกคันหันมาใช้ป้ายทะเบียนรถยนต์สมุทรสาคร และไปชำระภาษีป้ายที่ขนส่งจังหวัดตามที่ได้จดทะเบียนไว้นั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็สามารถนำเงินภาษีเหล่านั้น มาพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างมากมายเลยยังไงล่ะครับ ดังนั้นพวกเราชาวจังหวัดสมุทรสาครมาร่วมมือร่วมใจกัน รักบ้านเกิดเมืองนอน หันมาใช้ป้ายสมุทรสาครกันนะครับ สนับสนุนโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร รายการรอบรู้คู่พัฒนากับอบจสมุทรสาคร
แม่ครับพี่หนึ่งข้างบ้านเราได้ป้ายทะเบียนมาใหม่เลยนะครับเลขสวยแล้วเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพต่างหากครับแม่เราไปเปลี่ยนกันบ้างไหมครับ
ทำไมอะลูกป้ายสมุทรสาครที่เรามีอยู่มันก็ดีอยู่แล้วนะลูก และลูกรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้คนในจังหวัดนะเขาไปเปลี่ยนเป็นป้ายสมุทรสาครกันทั้งนั้น เพราะว่ามันมีประโยชน์และมันก็สำคัญด้วยนะลูก
ถูกต้องแล้วล่ะครับ เพราะเงินภาษีเป็นของจังหวัดสมุทรสาครใช้พัฒนาจังหวัดได้เต็มที่ ป้ายทะเบียนสูญหายหรือชำรุดก็แจ้งได้ทันที ถอนอายัดทะเบียนรถได้ทันทีเมื่อรถถูกดำเนินคดี ขอคัดเล่มทะเบียนและป้ายวงกลมได้ที่จังหวัดทันที โอนกรรมสิทธิ์รถได้ที่จังหวัด โดยไม่ต้องเสียเวลานำรถไปแจ้งโอนกรรมสิทธิ์ที่จังหวัดต้นทะเบียน ใช้ป้ายทะเบียนเลขสวยของจังหวัดสมุทรสาครได้เร็วขึ้น และจะได้ชื่อว่ารักบ้านเกิดเมืองนอน หันมาใช้ป้ายสมุทรสาครกันนะครับ
โอ้โหดีมากๆเลยเป็นความรู้ใหม่ของผมเลยนะครับแม่พรุ่งนี้ผมจะไปเล่าให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟัง
สนับสนุนโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร